สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกจุดสองสองห้า น นะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง ปี หกสิบห้า นะครับ ผมอยากผมเมื่อกี้ผมลองเปิดฟิวเจอร์ไปนะครับผมแล้วก็เปิดฟิวเจอร์ของชิบะอินุนะครับ ได้โซนราคานะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย เปิดทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่น lot size นะครับ สี่หมื่น lot size นะครับผมก็ไปเข้าปั๊บแล้วก็มันเด้งเลย แต่เข้าช้าไปนิดนึงครับผมไปอัดคลิปอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับระดับความเสี่ยงคำว่าล้างพอร์ตก็คือ สอง สองพัน สองหมื่นหกพัน ตรงนี้ สิบเก้า นะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะตั้งจุด stop loss ไว้ว่าถ้าเกิดย้อนลงมาเอากำไรสัก สิบ ดอลก็พอ สองร้อยแปดสิบ ดอลผมไม่เอา แต่ถ้าเกิดมันลงลึกมากๆเนี่ยพอร์ตผมก็จะไม่แตกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโชคดีรอบนี้เป็นใช้คำว่าโชคเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นครั้งสุดท้ายที่มันจะลงมาต่ำแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า run trend ยาวเลยครับชิบะจะไปเท่าไหร่ผมไม่ว่า แต่ขออย่างเดียวอย่าให้มันลงกลับมาที่ สอง สอง เจ็ด สอง สี่ ห้า อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะตั้งล็อกหน้าไม้ไว้ หรือว่ายอมขาดทุนนิดหน่อยแต่รอบนี้ผมจะตั้งล็อกหน้าไม้ไว้ว่า ถ้าเกิดย้อนมาตรงนี้ช่วยขายให้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยยิงใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็การเทรดฟิวเจอร์มีความเสี่ยงสูงนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งแล้วนะครับ ผมจะตั้งแล้วนะผมจะไม่ยอมเอานะครับ ถ้าเกิดว่ามันมันย้อนกลับมานะครับ ผมเดี๋ยวผมจะตั้งหยุดขาดทุนไว้ ถ้าสมมุติว่ามันไปที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด high เดิมนะครับ high เดิม อันนี้จะกำไรประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่าไปที่ high เดิมของชิบะอินุถ้าเกิดโชคดีนะใช้หลักการหลักคิดให้ฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็ก็ยอมขายขาดทุนหรือไม่ก็ยอมไว้เล่นใหม่นะครับแค่เอามาแชร์มุมมองเฉยๆ ถ้าเกิดเปิดหลอตน้อยๆถือได้นานเลยนะครับผมนะ ผมอาจจะ cut lot ออกมาก่อนก็ได้ หน่วยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแปดหมื่นเก้าพันดอลลาร์แปดหมื่นเก้าพันดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าเกิดวิ่งไป high เดิมนะครับผมแปดหมื่นเก้าพันดอลลาร์นะครับผมแปดหมื่นเก้าพันดอลลาร์ประมาณสองสองล้านกว่าเกือบสามล้านนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าศูนย์หายไปหนึ่งตัวล่ะครับอ่าถ้าเกิดศูนย์หายหนึ่งตัวเนี่ยเราเราก็ต้องไปคิดต่อนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ เท่าไหร่บ้างนะครับผมหนึ่งแสนกว่าดอลลาร์นะครับผมก็ไปคำนวณกันกันกันเอาเองนะครับแค่แค่แชร์มุมมองเฉยๆ แต่ถ้าเกิดมันย้อนลงกลับมานะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมันย้อนลงมากลับมาโซนนี้นะฮะถ้าเกิดมันย้อนลงกลับมา หรือว่ามันไม่ย้อนแล้วหรือว่าผมทนได้เนี่ย ถ้าผมไม่ตั้มถ้าผมยอมแพ้แค่ แค่แค่แค่สมมติว่าเงินตรงนี้ผมยอมรับแพ้ได้หมดเลยเนี่ย ผมก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงต่ำกว่าสองหมื่นหกนะครับอ่าสองพันหกร้อยนะครับสองพันหกร้อยต้นทุนผมอยู่โซนนี้นะครับ อยู่ต้นทุนผมอยู่ที่สองศูนย์สองศูนย์สองเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ดสี่ห้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ Liquidity Price นี่คือหมายความว่ามันบังคับขายก็คือล้างพอร์ตเลยมีเท่าไรหายหมดเลย นอกจากว่าคุณรีบเติมเงินให้เยอะมากๆ แล้วอาจจะต้นทุนคุณจะบังคับล้างพอร์ตอยู่ที่ สองพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเนี่ยมันอาจจะลงมาไม่ถึงแล้วก็ได้นะครับ นี่คือถ้าเกิดเรารู้ว่า money management หรือไม่ผมแบ่งขายขายแต่ก่อนสัก สามหมื่น แล้วเหลือแค่ หมื่น margin ผมก็เหลือน้อยมากๆ ก็นอนหลับสบายไม่ต้องตั้ง stop loss อะไรก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือเรายิงค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เปิดหนักเลยแล้วก็ run trend ถ้าถูกทางถ้าผิดทางเดี๋ยวเรา cut นะครับ เพราะเราก็ตอนที่ตอนที่เราเปิดเนี่ยเราพร้อมขาดทุนแล้ว พัน สองพัน บาท สามพัน บาทนี้เราเราพร้อมขาดทุน นี่คือสายแบบยิงนี่คือเสี่ยงสูงนะครับ ไม่แนะนำนะครับผมก็ถ้าเกิดแนะนำได้ก็ ร้อย บาท ก็ไอ้ยิงแค่ประมาณสักสองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็พอนะครับ ถือได้สบายใจนะครับผมโอเคนะครับ ก็เพียงแค่แชร์มุมมองนะครับ ตอนนี้มันลงมาอีกแล้วนะครับผมนะครับโอเคครับคลิปนี้อัปเดตสั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ ผมถ้าเกิดว่าผมตั้งจุด stop loss ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ยอมเอาอ่ากำไรเลยนะครับ ผมตั้งไว้นะครับ ประมาณตรงนี้ตั้ง ที พี ไว้นะครับ ตั้ง position ไว้ว่าถ้าเกิดย่อลงมา ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด สองสี่ห้า ตรงนี้อ่ายอมขาดทุน หนึ่ง ดอลหรือว่า หรือว่ายอมขาดทุนแค่ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ยอมขาดทุนแค่ สามร้อย ดอลหรือประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะสามร้อยหกสิบ ประมาณนี้มันเป็นตัวแดงขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่หลุด low นี้นะครับ ก็คิดว่าชนะแน่นอนนะครับ โอเคครับ แล้วก็เราก็กดกดยืนยันได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆครับแค่แชร์มุมมองว่าการเทรดฟิวเจอร์เฉยๆครับผมนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะเทรดยังไงคุณก็ถ้าเกิดคุณมีเงินอยู่ใน spot นะครับ คุณมีเงินอยู่ใน spot ใช่ไหมครับ คุณกดตรงนี้ครับสลับโหมดแล้วเดี๋ยวเงินจะเข้ามาอยู่ในฟิวเจอร์นะครับ กดฟิวเจอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกดตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้อย่า ห้าสิบเอ็กซ์ นะครับ ใส่ใส่ x x น้อยๆ แล้วก็สไลด์มานิดหน่อย อะไรก็ว่ากันไปก็ลองศึกษาดูต่อนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆครับผม สวัสดีครับ